ตอนแรกนะครับผมที่คาเนกิแล้วก็ฮิเดะเนี่ยได้ไปที่ร้านอันเทคุนะครับในตอนแรกเนี่ยเข้าไปหาเพื่อที่จะไปดูสาวนะครับก็คือไปดูริเซะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่โทกะ ตอนนั้นโทกะคือเรียกว่าเป็นเรียกว่าแมนกว่าคาเนกิซะอีกนะแต่เธอก็สัมผัสได้ว่าไอ้คาเนกิไอ้เด็กติ่มคนนี้เนี่ยมันต้องโดนงาบอย่างแน่นอนสุดท้ายก็เลยโดนงาบก็ไปคู่เลยนะครับผมไปกับริเซะเลยโชคดีที่รอดมาได้อย่างที่เห็นนะครับโดยความที่คาเนกินะครับผมมีความสัมพันธ์กับร้านกาแฟอันติคุนี้นะครับทำให้เขานั้นได้มาบ่อย
เออ เออ อืม
แล้วก็ได้เจอกับโทกะใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ได้เจอกับโทกะใช่ไหมล่ะ
ผู้จัดการก็เลยฝากฝังนะครับผมให้โทกะเนี่ยช่วยฝึกให้คาเนกิหน่อย
ผู้จัดการก็เลยฝากฝังนะครับผมให้โทกะเนี่ยช่วยฝึกให้คาเนกิหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ยัง
เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ยังเป็นกูครึ่งหนึ่งนะครับผมให้แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ในโลกของกูได้ ในตอนแรกก็แบบว่าเป็นคู่ฝึกซ้อมนะครับผมแล้วก็กลายเป็นเพื่อน และความรู้สึกข้างในลึกๆเนี่ยของตัวละครโทกะนั้นมันก็เริ่มก่อตัวเรื่อยๆรู้สึกว่าไอ้เจ้าหมอนี่นั้นมัน ช่างประหลาดจริงนัก เอ้ยอะไรวะเนี่ย ช่างประหลาดยิ่งนัก จนสุดท้ายนะครับผมโทกะเนี่ยก็ยอมรับในตัวของคาเนกิเหลือแต่เพียงว่าคาเนกินั้นยังไม่ยอมรับในตัวเองนะครับ แต่เมื่อพอคาเนกินะครับผมยอมรับในตัวเองแบบยอมรับในการเป็นกูแล้วเนี่ยความคิดแล้วก็